엔 다이론인 거지?
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Dragonica Thailand ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำอ่า Character Card นะครับผม Character Card ก็คือเรากดตัว U ขึ้นมานะครับผมอ่า Character Card ตัวเนี้ยมันจะทำได้ตอนช่วงประมาณเลเวลยี่สิบกว่าๆนะครับผมอ่ามันจะมาเพิ่มอ่า Attack Speed เพิ่ม เอช พี เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ รายละเอียดรายละเอียดปลีกย่อยในการสร้าง Character Card เดี๋ยวผมจะอ่าเอาทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูข้างล่างนะ เพราะว่ามันมีหลาย option มากเลยแต่แต่แต่วันนี้ผมจะมาทำเป็น Attack Speed นะครับอ่าเริ่มแรกเราต้องรับ quest จากอ่าเดี๋ยวนะฮะกด quest จะเป็น quest แดงนะครับผม quest แดงที่ป้ายนี้ก่อนนะครับ พอเรารับทำเสร็จปุ๊บ เรามารับ quest ที่น่าจะเป็นไอตัวเนี้ยเดี๋ยวนะผมหาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่วะนี่นี่นี่อ่า the อ่าชื่อ quest เรากดรับเลยครับอ่าเสร็จแล้วเขาจะให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนวดเขียวๆเนี่ยเราก็คุย
안 녕하십 니까?
สีเขียวสำเร็จอ่าพอพอเมื่อคุยเมื่อคุยสำเร็จแล้วอ่ะเขาจะให้อ่า character card มาอ๋อเขาจะยังไม่ให้ก่อนให้เราตอบคำถามก่อน
무슨 용무십 니 까?
อ่าเป็น quest ที่สองรับ
왜 내가 순탄이라 고 말하 면 다들 순 산이라고 말하는 거 야?
quest ที่สอง character card สอง อ่านี่เขาจะให้ character card มาแล้วเราตอบคำถามครับผมคำถามก็อ่านครับผมตูตูถืออาวุธอะไร
흩어 진 카즈 라의 신봉 모두 이 몸이 찾아내겠어.
สัตว์เลี้ยงของ ตัวแทนหมู่บ้านมีชื่อว่าอะไรซิว่าเอ่อติดตั้งอ่ากดจุ่มแจเอ่อแบบไหนไม่สอดคล้องกันนี่ดูดูโอเคสำเร็จอ่าเมื่อสำเร็จแล้วนะฮะเราจะได้ character card มาซึ่งตัวตัวตรงที่สร้างเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ character card ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าเป็น character เพื่อ
일정 을 조정해야 하는 건가?
เพื่อที่จะสร้าง character card ขึ้นมานะครับไม่ใช่เพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สร้างไปแล้วอยากจะเปลี่ยนนะฮะให้ให้ดูที่ชื่อนะฮะ re re
어 째서
reselection
인간들이 떠 받드 는 물의 정령 이름이
อ่านไม่ออกเลยผม ก็ปรับ ก็อันนี้คือการ์ดสร้างนะฮะถ้าใครไปเห็นใน
엔다이론 인 거지?
trade แล้วชื่อมันเป็นแบบนี้คือไม่ใช่การ์ดเปลี่ยนนะฮะการ์ดเปลี่ยนมันจะอยู่ใน
신생
cash shop นะครับผมลองเข้าไปดูกันก่อนไหนวะอ่าอันนี้นี่อันนี้คือการ์ดเปลี่ยนนะฮะสำหรับใครที่เคยสร้างไปแล้วอยากจะเปลี่ยนให้มาซื้อการ์ดตัวนี้นะครับ หรือว่าไปหาการ์ดตัวนี้ใน trade ที่เป็นชื่อนี้ Changer นะฮะเพื่อเปลี่ยนโอเคทีนี้เราก็กดสร้างนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ย รายละเอียดของ
흩어진 카즈라의 신봉
วิธีการสร้างมันจะ
모 두 이 몸이 찾 아내겠 어.
ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมเราจะทิ้งลิงก์แต่ก่อนก่อนอื่นผมจะถอดของออกให้หมดก่อนเลยครับเพื่อที่เราจะดูว่า อ่าต่อเต็ม โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเพราะว่า อ่า ผมจะทำ option เพิ่ม attack speed แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า attack speed เพิ่มได้แค่ แปด ตอนนี้เรามี attack speed อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราลองเปลี่ยนกันเลย โอเค กด double click ที่การ์ดนะครับผม เสร็จแล้วขึ้นมาเขาจะให้เราใส่เพศก่อน
일정을 조정해야 하는 건 가?
ใส่เพศชาย อายุ
인간들이 떠 받드는 물의 정령 이 름이
หนึ่งน่าจะหนึ่งถึงร้อยยี่สิบ
엔다이 론인 거 지?
ใส่ร้อยยี่สิบเข้าไป จะใส่ตามจริงก็ได้นะครับผม ใส่ location นะฮะ อันนี้สำคัญ
왜 내가 사탄이라고 말하고
เออไม่สำคัญครับแต่ว่าต้องใส่
다들 순산이라 고 말하 는 거야?
กรุ๊ปเลือดนะครับผม Attack Speed ผมจะเอาเป็น O กรุ๊ปเลือด O นะฮะ แล้วก็ราศีเป็น Aries อ่า Hobby นี่เป็นอ่า Movie อ่า แล้วก็ Style Style โอเค ใส่คอมเมนต์เข้าไป
흩어진 카즈라의 신봉
ใส่ตรงนี้ด้วยไหมโอเคเหมือนกัน
모두 이 몸이 찾아내겠어.
ก็รายละเอียดนะฮะ ที่สำคัญเลยคือมีอยู่สี่จุดนะครับคือหนึ่งตรงนี้ สอง สาม สี่ สี่อันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปแปะไปให้ดูกันนะครับ ว่าอันไหนเปลี่ยนเป็นอันไหนบ้าง โอเค เมื่อ เมื่อผมเปลี่ยนถูกต้องแน่ใจแล้วว่าถูกนะฮะ ก็กดเซฟ เย่สำเร็จครับ Character Card ก็จะถูกใช้ไป ไม่มีแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ตัวนะฮะ คือหลายคนจะตกใจว่า เฮ้ย ทำไมทำไปแล้วมันไม่เพิ่ม หรือว่ามันใช้ไม่ได้ ไปแจ้ง live chat อะไรก็ต่างๆนานาไป แต่พอเมื่อเราสร้างเสร็จปุ๊บอะมันจะไม่แสดงให้นะฮะ
인간들 이 떠받 드는 물의 정령 이름이
เราต้อง เลือกตัวละครก่อน
엔다이론이
กลับมาเมื่อกี้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เรากลับมาเปิดปุ๊บ อ่า ก็จะมี ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์
어 째서
ก็คือจะไขข้อข้องใจเกี่ยวกับว่ามันช่วยเพิ่มไหมไอ้ที่เพิ่มเอช
인간 들이 떠 받드는 물의 정령 이름이 엔다이론 인 거지?
พีสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเพิ่มจริงไหม เพิ่ม Attack Speed แปดเปอร์เซ็นต์ จริงไหม นี่คือ คือมันจะเพิ่มให้นะฮะ แต่ว่าตอนที่สร้างใหม่ๆ ทุกคนจะตกใจมากกว่าว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนรายละเอียดในการเพิ่มเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วกัน ยังไงก็วันนี้ก็ฝากติดตามคลิปด้วยกดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยวันนี้ก็
흩어진 카즈라의 신봉
ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
모두 이 몸이 찾아내겠어.